สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ วันนี้เราจะมาใช้ปืน MSMC Legendary กระบอกแรกของเกมนี้กันนะครับทุกคน โอ้โห อยากจะรู้ว่าจะโหดขนาดไหนไปดูกันเลย คือผมเนี่ยไม่ได้จับ MSMC นานแล้วนะ อาจจะแบบต้นต้นเกมเนี่ยอาจจะกากๆนิดนึงนะครับ คือผมไม่ได้วอร์มเลย คือแบบเริ่มต้นมาปุ๊บก็ใส่เลย ผมไม่ได้จับปืนนี้มาประมาณตั้งแต่อัพซีซั่นสี่มาเนี่ยคือผมไม่ได้จับเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมแรกเลย โอ้โห ยังได้อยู่ครับผมยังได้อยู่เป็นไง แสดงว่าฝีมือเรายังพอมีนะเฮ้ยเมื่อกี้ยิงก็โดนก็โอ๊ยเอามาดิครับผมเอฟเฟกต์ของ skill เออตัวละครเอ้ยไม่ใช่ดิ skill ปืนนะคือแบบเท่มากๆนะ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ทุกคนสังเกตเห็นนะครับ สังเกตคู่ต่อสู้ที่เรายิงได้นะครับ ดูนะ เอ้ายิงไม่ได้นะครับ แต่ก่อนไม่เป็นไร ถ้าเกิดเรายิงได้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ประกาศชื่อแบบโคตรเท่เลยนะ ตรงด้านซ้ายอ่ะ อ่า แล้วก็มีนี่ด้วย เวลาตายเนี่ยศัตรูจะแบบเป็นตัวน้ำเงินเลย อารมณ์เหมือนกับแบบล้ำอนาคตอ่ะเออผมไม่พูดไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะ ดูดิเห็นป่ะเมื่อกี้เฟี้ยวจัดจัดประหลาดบอกบอกนะครับผม อาจจะต้องใช้เวลารื้อฟื้นฝีมือนิดนึงนะ มาแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ อยู่ไหนจ๊ะหวัดดีครับผมเห็นไหมโอ้โห ตัวสีน้ำเงินโคตรเท่อะ นะสิบสี่ต่อหกแล้วทุกคน ปาดไปเรื่อยๆปาดไปเรื่อยๆโอ้โหยิงยิงโอ้โหไม่โดนเลยเรียบร้อยครับผมแตก ดีนะคู่ต่อสู้ของเรายิงไม่โดนเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเขายิงโดนเนี่ยเรายิงไม่โดนนี่คือจบเลยนะ ต้องปัดฝุ่นสักนิดนึงฝีมือจะได้กลับคืนมา เมื่อก่อนเนี่ย MSMC ก็เป็นปืนเขาเรียกว่าไงเป็นปืนหลักของผมเลยนะปืนหนึ่งคือแบบเล่นทุกวันนะผมวันไหนไม่เล่นนี่คือแบบนอนไม่หลับอ่ะเออโอ๊ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ระยะไกลควบคุมยากกว่าเดิมพอสมควรนะ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ ปืนนี้ก็ถามว่าดีไหมในระดับระยะใกล้ก็ถือว่ายังดีระดับต้นๆอยู่นะครับผมต่อให้มันห้าเมกก็จริงแต่ว่ามันลั่นไวไงผมว่าก็ถือว่าโอเคนะ อือหือโอ้โหเรียบร้อยครับผมโดน พี ดี ดับเบิลยู รูดเมื่อกี้เรายิงไม่โดนเองแหละถ้ายิงโดนเมื่อกี้ก็เรียบร้อยเหมือนกัน ต้องปัดฝุ่นนิดนึงโอ้โหข้างบนมีครับผมไม่เอาเราไม่สู้หนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้เหมือนมีคนตายแถวนี้น่าจะมีคนนะครับทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยนายยิงเพื่อนเราเหรออ้าวเจอคนแล้ว หวัดดีครับผมหลอยหลังเก่งผมอะหลอยหลังเก่งเห็นไหมเอฟเฟกต์ด้านซ้ายอะโคตรเท่อะ เออเขาเรียกว่าแถบอะไรรู้ปะแถบเทพทูไงเออมันต้องเทพทูถึงจะมีแถบนี้ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนหลอยหลังหวัดดีครับผมเหมาะสมครับท่าน เอฟเฟกต์นี้มันมันสวยจริงนะถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าเกิดว่าใครมีงบเนี่ยก็แนะนำนะครับให้จัดนะ แล้วก็มีบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยพี่ผมว่าปืน MSMC Legendary เนี่ยมันยิงนิ่งกว่ายิงแรงกว่าลั่นไวกว่าเฮ้ย ทุกคนว่าเป็นยังไงครับผมจริงไหมโดยส่วนตัวผมว่า มันก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่ <laughs> ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่ามันดีกว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมทำพิสูจน์ให้เลยอะป่ะถ้าเคยอยากให้พิสูจน์นะครับว่ามันยิงดีกว่านิ่งกว่าแรงกว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยก็เมนไว้ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเยอะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำนะครับ
Okay.
คือผมว่าอยากจะพิสูจน์เหมือนกันแต่โดยส่วนตัวผมผมว่ามันก็เหมือนเหมือนเดิมอะ แค่รู้สึกว่ามันฮึกเหิมห้าวหาญมากขึ้นอะ มันรู้สึกว่ามันเท่อะรู้สึกถึงความเป็นเทพทูอะครับทุกคนโอ้โห ยิงไม่โดนเมื่อกี้โดน เอ็ม เอส เอ็ม ซี ธรรมดายิงแตกไอ้บ้าเอ้ย แต่ก็ยังถือว่าเป็นปืนที่ได้รับความนิยมอยู่นะครับการ nerf ก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะเท่าที่ดูๆคนก็ยังเล่นเยอะเหมือนเดิม แต่เห็นมีข่าวออกมาว่าเขาจะ nerf เอ เอส เอ็ม สิบ ถ้าเกิดว่า nerf เอ เอส เอ็ม สิบ นะครับปืนที่จะกลับมา meta ใน ระยะไกลก็น่าจะเป็น เอ็ม เอส เอ็ม ซี กับ บี วาย สิบห้า นะครับ จริงๆถ้าเกิดว่า nerf nerf เอ เอส เอ็ม สิบ ไปแล้วนะตอนนี้ในระยะใกล้ที่ยัง meta อยู่ก็คือ เอ เอส เอ็ม สิบ ไงเพราะมันยิงระยะใกล้ก็ดีกลางก็ดีแต่ถ้าเกิด nerf ไปแล้วเนี่ยปืนที่จะกลับมา meta เหมือนเดิมก็น่าจะเป็น เอ็ม เอส เอ็ม ซี เนี่ยแหละครับ คือมันก็ไม่มีปืนไหนที่ระยะใกล้ดีเท่ากับสองปืนนี้แล้วล่ะมีอะไรบ้างนะทุยไม่ต้องพูดติดๆขัดๆมีอะไรบ้างนะก็คือมี Pharo MSMC แล้วก็ บี วาย สิบห้า นะครับ บี วาย สิบห้า เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นดีที่สุดแล้วล่ะนะในระยะใกล้ ไม่น่ามีปืนไหนดีกว่า บี วาย สิบห้า แล้วไม่ต้องขึ้น scope ยิงเม็ดเดียวแตกยิงปุ๊บตายปั๊บ นะใช่ไหม โอ้โหตอนนี้สกอร์เราสี่สิบแล้วนะครับโม้ไปเรื่อยเลยไม่ได้โฟกัสเกมเลยอีบ้าเอ้ย อยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีครับผมเรียบร้อยยิงดีนะยิงดีนะแต่ระยะกลางก็คือแบบต้องต้องฝึก control นิดนึงอ่ะ แต่ก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่ครับเป็นหนึ่งในปืนที่ถามว่าน่าเล่นไหมถ้าเกิดว่า nerf ถ้าเกิดว่า nerf เอ เอ เอ็ม สี่ แบบผมก็จะกลับมาเล่นปืนนี้นะเอาจริงๆ แต่ถ้าเกิดไม่ nerf ก็ผมก็ เอ เอ็ม สิบ ครับผมเป็นปืนหลักเหมือนเดิมในระยะใกล้โอ้โห จริงๆ บี วาย สิบห้า มันก็ดีแต่ว่าผมเล่นไม่ยิงไม่ค่อยแม่นไงพวกลูกซองเงี้ยมันยิงยากพอสมควรเลยนะ แต่ก็มีเซตมีไว้ในเซต loadout ก็ถือว่าดีครับผมมาดิครับผมโอ้โหยิงไม่โดนอีกแล้วโอ้ย สงสัยตานี้ผมน่าจะยิงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับต้องเอาไปแก้มือตาหน้าแล้วมั้งเนี่ยก็มาดิครับผม เป็นไงเป็นไง สูสีว่าสกอร์เฮ้ยยิงเยอะอยู่ยิงเยอะอยู่ตอนนี้ เผลอๆที่หนึ่งเลยวะนี่ เฮ้ยนี่ไงผมลูดหลังหวัดดีครับผม น่าจะใส่ perk เงียบกันทั้งคู่นะเลยต่างคนต่างไม่ได้ยินเสียงกันใครเห็นก่อนก็ได้เปรียบไปอย่างเงี้ยเฮ้ย หวัดดีครับผมเหมาะสมครับท่าน โหสิบแปดต่อสิบเอ็ดไหนบอกยิงไม่เยอะไงวะ <laughs> ยิงไม่ใช่สิบแปดต่อสิบเอ็ด สิบแปดตายสิบเอ็ดเออนั่นก็ถือว่าโอเคอยู่นะดูว่าผม ดู ปึ๊บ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  เรียบร้อยก็ถือว่าเล่นสนุกนะ เอ็ม เอ็ม ซี แต่ระยะกลางก็จะยิงยากขึ้นนะ แต่ skill มันเท่ว่ะโคตรชอบก็เดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันต่อเลยนะครับผมโลสเกตเลสโก อันนี้ก็มาสู่เกมที่สองของเรานะครับอ๋อโหมด Hard Point ด่านนี้ด้วย โอ้โห ผมโคตรชอบเลย ลูดอย่างมันนะครับ แต่จุดแรกเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะ เพราะว่ามันแบบมันเป็นพื้นที่โล่งอ่ะ เฮ้ยหวัดดีครับผมหวัดดีครับผม โอ้โห ยิงไม่โดนเลย ไอ้บ้าเอ้ย เออ สวย ก็มาดิครับ นอนๆหวัดดีครับ โอ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยเนี่ย ระยะกลางผมรู้สึกว่าผมจะยิงโคตรกากเลยนะครับ ต้องแบบระยะประชิดจริงๆอ่ะ ทำไมทำไมไม่เป็นไร สงสัยช่วงนี้จับ เอ อาร์ บ่อยนะครับ มาจับปืนพวก เอส เอ็ม จี เนี่ยยิงกากไปเลยทันที อืม อืม อ้อมดีกว่า อ้อมดีกว่า ไปตรงๆ เหมือนจะเสร็จโจร โอเคครับผม นี่ไง เป็นไง งานอ้อมหลังงานถนัดผมครับทุกคน รอไปรอไป เฮ้ยเฮ้ยเห็นแวบๆ อ้าวหวัดดีครับผม ยิงผ่านหน้าต่างฮอไปดีหนึ่ง step งง เฮ้ย ไอ้นี่แม่งยิงกูจากไหนวะเนี่ย กูอุตส่าห์แอบในฮอเนียนๆหวัดดีครับ เอ้า เยอะเกิน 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 มาดิครับ ถอยจุกไป แวะมา reload สักนิดนึงครับผม ตอนนี้เราจะต้องรีเลือดให้เต็มก่อนนะครับ เราจะไม่ออกไปนะ ดักก่อน เอ้า มาจากไหนเนี่ยเพื่อน หวัดดีครับ อ่า ยาวไป ยาวไป เฮ้ย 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 อย่า อย่ายึดจุดพี่ เฮ้ย เขามายึดจุดเราอ่ะทุกคน เดี๋ยวเขาไปปาดกัน เฮ้ย โอ้โห เซอร์ไพรส์เกิน แอบเนียนเลยนะมึง อือหือ คือแบบว่าเพื่อนเราก็เหยียบยิงตัวอื่นนะ นี่แม่งแอบเนียนเลย ยิงครับผมยิงยิง เอาเฮ้ย เอา ชิบหายนิ้วไปโดนปุ่มถอน scope โอ้โห อะไรเนี่ย คือเมื่อกี้ฝั่งนู้นจะตายแล้วอ่ะ ไปโดนปุ่มถอน scope เฉยเลยบ้า โอ้ ตายแล้ว ไม่เป็นไรครับผม ปาดซ้ายเพื่อหวังผล แอบละใจหนู ไม่เนียน ไม่เนียน พี่เห็นอยู่ พี่มี ยู เอ วี จะน้อง เอ้ยแต่เราก็สกอร์แบบนำๆเลยนะครับผมสบายมากตอนนี้ ทีมเราก็ยึดไป แต่ผมไม่ยึดนะ ให้เพื่อนเรายึดคนเดียวพอที่เหลือก็แบบเก็บกวาดด้านนอกดีกว่าเฮ้ยมาครับผมเห็นคน เราไม่สู้นะระยะนั้นมันระยะไกลต้องจุกหลบ อ้าวหายไปไหนแล้วหวัดดีครับผม คือผมเนี่ยส่วนมากผมจะชอบเล่นแบบว่าไม่ยึดนะไม่ยึดในจุดนะ จะแบบว่าเคลียร์ให้เพื่อน ถ้าเกิดว่าจุดเดินยึดยึด จุดเดินยึดเนี่ย ผมจะแบบว่าคอยเคลียร์นะครับ ไม่ให้เสียจุดนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเอ้ยเคลียร์ได้อะไรเงี้ยก็ให้เพื่อนยึดไป คือผมแบบว่าชอบเคลียร์โซนรอบนอกมากกว่าผม ถ้าเกิดว่ายืนในจุดเนี่ยแล้วแบบว่าเพื่อนยิงไม่ได้เนี่ย คือแบบยับเลยนะเกมยับเลย เพราะว่ายืนอยู่ในจุดเนี่ยมันไม่ได้ได้เปรียบขนาดนั้นนะมันเสียเปรียบเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ายืนกันเยอะๆเนี่ย ก็คือเอาจริงๆ ถ้าเป็นผมนะยืนสองคนนะสองสองคนพอแล้วที่เหลือก็แบบเคลียร์รอบนอกครับ ไม่ให้ศัตรูเข้าไปในจุดนะ ผมก็รอบแบบเคลียร์รอบนอกให้เพื่อนอยู่นี่ไงเคลียร์ไปโอ้โหเคลียร์ครับผมเคลียร์ตัวเองก่อนไหมอืมเดี๋ยวผมสกอร์เก้าสิบแล้วโหห่างกับคู่ต่อสู้สามเท่าอ่ะฝั่งนู้นเพิ่งสามสิบครับผมยิงไปปืนระเบิด สุดยอดก็มาดิครับยิงไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนี่เลยกันนี่ครับผม double kill อ่าโอ้โหตรงนี้ศัตรูเกิดเยอะมากยิงดักไปก่อนไม่โดนโอ้ยนี่ไงผมถึงบอกไงครับว่า บี วาย สิบห้า เป็นแบบ meta ระยะใกล้จริงๆนะเพราะว่าดูดิเมื่อกี้คือปืนผมเนี่ยยังไม่ทันขึ้น scope เลยคือผมแตกแล้วอะ คือจริงๆต่อให้เป็น MSMC ก็ยังไม่ทันขึ้น scope เหมือนกันอะ คือแบบมันมันไวมากๆนะครับในระยะใกล้นี่คือแบบที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วจริงๆ คือไม่มีใครสู้ได้อะจริงๆมันก็ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นนะคือแบบว่าเหยียบมากลางๆหน่อยอย่างเงี้ยก็ถือว่าแบบยังยังโอเคนะ โอ้โหปืนระเบิดตายแล้วตายแล้วจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยหลบก่อน ขอทำใจก่อนนิดนึงก็มาดิครับผม บี วาย สิบห้าแล้วยังไงแต่ข้อเสียนะครับผมนะก็คือว่ายิงยากนะ มันจะมีปืนสองปืนที่ยิงยากในระยะใกล้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นเก่งๆคือจะเป็นอะไรที่โหดมากนะปืนแรกก็คือ บี วาย สิบห้านี่แหละปืนที่สองก็คือฟาโลนะครับฟาโลเนี่ยยิงสามเม็ดแตกแต่กระสุนออกมาสี่เม็ดอะแต่ว่ามันก็ต้องยิงแม่นไงเพราะว่าปืน burst เนี่ยมันจะยิงยากกว่าปืนแบบปืนกลนะครับ ก็ต้องฝึกอะโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโดนหลัง แหมอยู่ตั้งนานไม่ออกมานะครับพอจะขึ้นข้างบนเนี่ยโอ้โหออกมาจังเลย โอ้เสียจุดแล้วครับทุกคน จุดนี้ผมไม่ค่อยถนัดด้วยดิ เชียร์ไม่ค่อยถนัดด้วยเอาโอ้โหเฮ้ย เกือบแตก พี่บ้าเอ้ยเรียบร้อยครับผมโดนข้างบนข้างๆ ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยตอนนี้ต้องแห่เอาจุดแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็จบ ถ้าเกิดว่าผมเสียจุดเนี่ยผมจะเอาจุดก่อนเลยคือยังไม่ไปไล่คิวนะครับ เดี๋ยวรอได้จุดก่อนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ขึ้นยากว่ะเอาไงดีวะเนี่ย มา ปาดไปโอ้เพื่อนตายสองเป็นไงครับผมเอาเพื่อนผมเหรอไอ้หนู เอาหวัดดีครับยังไงเรียบร้อยเราได้จุดแล้วโอ้โห อ๋อเขาปีนขึ้นมา โอ้โหก็งงเลยมาจากไหนเนี่ยพี่แก สบายใจเลยเดี๋ยวพี่ ยิงผมอย่างนี้ ลอยหลังไปครับลอยหลังไม่โดนนะระยะมันไกลไป หวัดดีครับหวัดดีครับ นี่ไง บี วาย สิบห้าเหรอ นายมัน meta ระยะใกล้ระยะนี้พี่ขอแล้วกัน คือ MSMC เนี่ยจะแบบโกงมากนะครับในระยะแบบใกล้ใกล้ใกล้กับกึ่งกลางเออมันจะแบบว่าอยู่ระหว่างใกล้กับกลางอ่ะเออคือแบบปืน MSMC นี่คือแบบที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดระยะใกล้มากๆก็ บี วาย สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดระยะกลางก็ เอ เอ็ม สิบ ถือว่าโอเค แต่ เอ เอ็ม สิบ เนี่ยคือข้อดีของมันก็คือแบบว่ามันใกล้กับใกล้กับกลางได้เลยไงผมเลยชอบนะเอ้ยคือผมรู้สึกว่าอวยปืนนี้มันพิเศษเลยเนี่ยน่าจะชอบส่วนตัวด้วยแหละ มันที่สุดจริงอ่ะคือผมสามารถเล่น เอ เอ็ม มันมันไต่ขึ้น Legend เนี่ยแหละคือผมเล่นเล่นปืนเดียวผมสามารถไต่ขึ้น Legend ได้เลยนะ แต่ข่าวว่า nerf มันจริงหรือเปล่าคือข้องข้องใจอยู่เลยเออใครใครถ้ารู้ข่าวแล้วก็มาบอกแล้วกันนะว่ามันมัน nerf จริงหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนเล่นวันนี้ก็น่าจะลองไปทดสอบ damage นะ โอเคครับผมก็เรียบร้อยครับชิวๆโปรโปรแบบโปรตีดิตไป อ่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาแบบไต่ rank เลยหาห้องยากด้วยแหละคือผมไม่ค่อยอยากรีบขึ้นไงเพราะว่าผมเป็นสายโซโล่นะสายโซโล่เนี่ยลำบากมากในการหาห้อง rank สูงนะครับก็เลยแบบเอื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยว่างก็ได้ ซีซั่นนี้ว่าจะไต่ rank ขึ้น Legend สักสิบ ไอ ดี อะครับทุกคนแล้วซีซั่นที่แล้วก็สิบ ไอ ดี นะซีซั่นนี้ก็อะเราอย่าทิ้งเป้าหมายเดิมครับผมก็สิบ ไอ ดี เหมือนเดิมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Just another day. Good job.